อันนี้ก่อนจะกินนะคะ เราจะผ่าให้ดูนะ
ต้องใช้มีดผ่าเลย
ใช่ เนื้อมันเยอะไง ถ้าบีเองก็จะเละ นี่
อืมโอ้โห
<laughs> เนื้อเยอะเม็ดน้อย
สุดยอดครับ
อ่า แจ๋ว
ไม่ผิดหวัง
อร่อยมาก
เกรดพรีเมียม
นี่นี่นี่เนื้อยังอยู่ไอเม็ดยังอยู่ในนี้เนื้อหนาจัดนี่เห็นไหม
อืม
เยี่ยม
ทุเรียนเกรดพรีเมียมนะครับ กิโลละหกร้อย สองกิโล
กินตามตังกรูวันนี้พามากินทุเรียนค่ะ ทุเรียน เห็นสีอย่างนี้นะคะ
ดูเนื้อ
แต่หวานมัน
อือหือสุดยอดครับ
สุดยอด อร่อยมาก ฉันจะไม่ได้บอกว่าต้องใช้มีดผ่า ไม่ต้องรีบกิน ต้องรีบ เออ มันต้องใช้มีดผ่า มันจะเห็นเนื้อมัน ลูกสาวเห็นวิ่งมาก่อนเลย โห เนื้อหนาดีจังเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
อืม และหวานด้วย เห็นสีอ่อนๆนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่หวานเนาะ หวาน โอ้โห
จ่ายแพงแต่ไม่ผิดหวังครับ
ใช่
สิงห์บุรีก็มี
กิโลละหกร้อย อร่อย อร่อยทุกคน
<laughs> บางที่ซื้อลูกหนึ่งสี่ห้าร้อยแล้ว บางทีเนื้อก็ไม่ดี
อันนี้เราเนื้อล้วนเนี่ย
ซื้ออย่างนี้เลยดีกว่าจบ
ใช่
ไม่อร่อยรับคืนด้วยครับ
ใช่ ไม่หวาน ไม่มัน แล้วก็อะไรนะ จืด รับคืน โห นี่ตรงรูปเลย ตรงปกเลย อร่อยนะคะทุกคน ไปหาซื้อกินกันนะคะ
อร่อยมาก
อร่อย รับประกัน ปีนี้ผ่าน กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเราทุกคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับกินตามตังกรู ไม่มีคนดูกรูก็ต้องกิน
ครูก็ต้องกินพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ